สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมผม Ball JanTaKong นะฮะแล้วในคลิปนี้นะครับผมผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาดู top ร้อยนักเตะนะครับผมของ FIFA ยี่สิบเอ็ด นะฮะซึ่งทาง FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ได้ทำการปล่อยนะครับนักเตะ top ร้อยนะครับผมหรือว่านักเตะที่มี stat มากที่สุดหนึ่งร้อยตัวแรกออกมานะครับผมซึ่งผมนะฮะในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับผมตั้งแต่อันดับหนึ่งร้อยซึ่งเราอาจจะต้องทำยาวกันถึงสิบ
Okay.
part กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะเออก็ซึ่งผมนะฮะจะเอานักเตะมาเปรียบเทียบกันนะครับผมของ FIFA ยี่สิบเอ็ด กับ FIFA ยี่สิบ นะครับผมนะว่านักเตะใน top ร้อยของ FIFA ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจาก FIFA ยี่สิบ มากน้อยเพียงใดนะครับผมนะจะเป็นยังไงเราไปดูจากอันดับ top ร้อยเลยนะครับผมก็เริ่มจากอันดับที่หนึ่งร้อยนะฮะก็เป็นคนนี้เลยครับผม บราวเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับผมก็เออผมบอกก่อนนะฮะว่าผมจะเอา stat ที่มันแบบอัปเดตครั้งสุดท้ายของการ์ดธรรมดานะฮะมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมหรือว่าเอามาเปรียบเทียบกันนั่นเองนะฮะเออบอกเลยว่าผมดูจากเว็บ ฟุตวิน ดอท คอม นะครับผมนะก็เป็นเว็บของต่างประเทศเขาเนี่ยซึ่งรวบรวบรวมทั้งหมดอะตั้งแต่ฟีฟ่าไม่รู้ภาคที่เท่าไหร่นะครับจนถึงภาคที่ปัจจุบันอะเออเขารวบรวมมาได้แบบครบถ้วนกระบวนความจริงๆนะฮะต้องขอขอบคุณเผื่อไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะฮะก็อันซ้ายนะครับผมจะมาจาก FIFA ยี่สิบ ส่วนอันขวาเนี่ยจะมาจาก FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะก็เริ่มจาก เออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับผม FIFA ยี่สิบ เนี่ย stat เจ็ดสิบเก้า นะครับผมพอมา FIFA ยี่สิบเอ็ด stat เพิ่มมาห้านะครับผมเป็นแปดสิบสี่ครับผมวิ่งเนี่ยความเร็วนะครับผมประเภทความเร็วเพิ่มมาสองนะฮะจบสกอร์โอ้โหจบสกอร์มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะประมาณแปดนะครับผมเพิ่มขึ้นมาแปดการส่งบอลเท่าเดิมครับผมก็คือส่งบอลนี่แย่มากนะฮะส่วนเลี้ยงบอลนะครับผมเพิ่มขึ้นนะครับจากเจ็ดสิบสี่เป็นเจ็ดสิบหกการป้องกันสามสิบหกเป็นสี่สิบสามนะครับผมส่วนความแข็งแกร่งนะฮะแปดสิบเพิ่มเป็นแปดสิบห้านะครับผม skill move สามดาว weak foot สามดาวก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะในอนาคตเนี่ยผมว่าน่าจะพัฒนาได้ต่อนะฮะสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะทางเว็บมันเนี่ยมันจะเด้งบ่อยนิดนึงนะครับผมนะโฆษณาแม่งเด้งนะครับซึ่งผมจะบอกแค่ที่มันเนี่ยไอหกตัวที่มันโชว์นะครับซึ่งท่านผู้ชมถ้าอยากดูทั้งหมดที่มันไม่ใช่ค่าเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูในในเว็บ ฟุตวิน ดอท คอม นะฮะแล้วก็อันดับต่อมานะครับผมเป็น Playmaker จากทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับผมอย่างคริสเตียนเอริกเซนนะฮะโอ้โห stat ลดมาจาก FIFA ยี่สิบ ถึง สาม เลยนะฮะถือว่า stat เนี่ย drop ลงมานะครับพอสมควรนะฮะลดมาสามนะครับจากแปดสิบแปดเหลือแปดสิบห้านะครับผมความเร็วลดมาหนึ่งนะฮะจากเจ็ดสิบสามเหลือเจ็ด สิบสอง จบสกอร์ยังเท่าเดิมนะครับผมถือว่ายังคงยิงการยิงเนี่ยยังใช้ได้นะครับความเร็วก็จะ drop ลงมาตามอายุนะครับการส่งก็ลดลงมาสองนะครับผมจาก เก้าสิบ เหลือ แปดสิบแปด นะครับ dribbling นะครับผมการเลี้ยงบอลลดมาสองเช่นกันนะฮะจาก แปดสิบสี่ เหลือ แปดสิบสอง การป้องกันเท่าเดิมนะครับผม ห้าสิบสาม เหมือนกันนะแล้วก็ physical นะครับความแข็งแกร่งก็เหมือนเดิมนะครับ หกสิบสาม นะฮะ skill move สี่ดาว weak foot ห้าดาวนะครับผมก็เป็นนักเตะที่ถนัดทั้งสองเท้านะครับผมสำหรับคริสเตียนอีริกเซนนะฮะ playmaker ของงูใหญ่อินเตอร์มิลานคนนี้นะครับผมแล้วก็อันดับต่อมานะครับผมเป็นแบ็กจอมบุกของทางฝั่งยูเวนตุสนะครับอย่างอเล็กซานโดรนะฮะ stat ก็เท่าเดิมนะครับผม แปดสิบห้า เท่าเดิมนะฮะแต่ค่าเฉลี่ยนะครับผมการวิ่งเนี่ยความเร็วนะครับผมความเร็วลดลงมาสองนะครับจาก แปดสิบสาม หรือ แปดสิบเอ็ด นะฮะจบสกอร์ก็ หกสิบห้า เท่าเดิมนะครับผมการส่งนะครับก็เป็น เจ็ดสิบเจ็ด เท่าเดิมนะครับ dribbling การเลี้ยงบอลเท่าเดิมนะครับการป้องกันนี่ลดลงมาหนึ่งนะครับผมนะเหลือ แปดสิบเอ็ด เท่ากับ Physical หรือว่าความแข็งแกร่งนะฮะก็ลดลงมาหนึ่งนะครับผมแต่ stat เท่าเดิมนะครับ Weak Foot สามดาว Skill Move สามดาวนะฮะทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับผมนะ stat เฉลี่ยก็ แปดสิบห้า เท่าเดิมแต่ข้างในนี้อาจจะลดลดไปสักนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่น่าจะเป็นห่วงไม่น่าจะมีอะไรต้องห่วงมากเท่าไหร่สำหรับอเล็กซานโดรนะครับก็ดูแล้วก็น่าจะยังคงใช้ได้เช่นเคยนะครับสำหรับอเล็กซานโดรนะใครทำทีมยูเวนตุสหรือว่าทำทีมอิตาลีนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับคนนี้แพงหน่อยแต่ก็อร่อยแน่นอนนะฮะอันดับต่อมานะครับผมเป็นแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างคลายวอลเกอร์นะครับผม stat overall เนี่ยรวมนะครับเพิ่มมาหนึ่งนะครับจาก แปดสิบสี่ เพิ่มเป็น แปดสิบห้า นะครับผมถือว่าเป็นแบ็คที่โชว์ฟอร์มได้สะเดวเฮลจริงๆนะฮะสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาของเขานะฮะคลายวอลเกอร์นะครับผมดูความเร็วครับเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะครับผมจาก เก้าสิบเอ็ด เป็น เก้าสิบสอง shooting หรือการจบสกอร์นะครับก็เท่าเดิมนะฮะ หกสิบสาม แบ็คก็ไม่จำเป็นมากเท่าไหร่นะครับสำหรับการจบสกอร์นะฮะแล้วก็การส่งบอลนะครับผม pace เจ็ดสิบหก เท่าเดิมนะครับผมแล้วก็การเลี้ยง เจ็ดสิบเจ็ด เท่าเดิมนะครับผมการป้องกันลดลงไปหนึ่งนะครับจาก แปดสิบเอ็ด เหลือ แปดสิบ แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับผมเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะฮะจาก แปดสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบสอง ใน FIFA ยี่สิบเอ็ด นะฮะก็มี skill มี skill move เพิ่มขึ้นมาหนึ่งดาวนะครับผมจาก FIFA ยี่สิบ เนี่ย skill move สองดาวนะครับผมใน FIFA ยี่สิบเอ็ด skill move เพิ่มขึ้นมาเป็นสามดาวนะครับส่วน weak foot ก็มีสองดาวเท่าเดิมนะครับผมก็เท้าข้างซ้ายเนี่ยที่ไม่ถนัดก็อาจจะเตะแบบแป๊กๆนิดนึงนะครับอาจจะเตะไม่ค่อยเต็มตีนสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ตัวต่อมานะครับผมผมซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่าอันดับที่เท่าไหร่นะครับนั่นก็เป็นอิคาดี้ปี้เมียพี่นะครับผมเฮ้พาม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 ก็เป็นมาโรอิคาดี้นะครับผมกองหน้าชาวอาร์เจนตินาของทีมปารีส แซงแชงแมงนะฮะก็ stat แปดสิบห้า เท่าเดิมนะครับผมความเร็วนะครับผมจาก เจ็ดสิบห้า ลดเหลือ เจ็ดสิบสาม นะครับผมแต่การจบสกอร์เพิ่มขึ้นนะครับผมจาก แปดสิบสี่ เพิ่มมาเป็น แปดสิบห้า นะครับแล้วก็การส่งนะครับผมแหมอยู่ปารีสนี่สงสัยเขาจะฝึกการส่งบอลระยะสั้นนะครับผมนะทำให้การส่งบอลเขาเพิ่มขึ้นมาถึงสี่นะฮะจาก หกสิบเอ็ด เพิ่มมาเป็น หกสิบห้า นะครับผมแล้วก็การเลี้ยงบอลเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะครับจาก เจ็ดสิบเจ็ด เพิ่มไปแปด เจ็ดสิบแปด นะครับขออภัยนะฮะการป้องกันนะครับผม สามสิบหก เท่าเดิมแล้วก็ physical ลดลงไปหนึ่งนะครับผมไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะครับผมเพราะว่าไปปี้เมียพี่มานะครับผมทุยไม่เกี่ยวนะฮะก็มาโรอิคาดี้นะครับผม skill move สามดาว weak foot สี่ดาวนะครับผมถือว่าการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับมาโรอิคาดี้นะครับผมแต่ฟอร์มตอนนี้ผมดูแล้วไม่ค่อยจะค่อยเสดวเฮลเท่าไหร่นะฮะสำหรับมาโรอิคาดี้นะครับผมนะเออ ไปดูตัวต่อไปเลยฮะ เอาตัวต่อมานะครับผมก็เป็นเดียโก้โกดินนะครับผมนะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับผมซึ่งทางเว็บฟุตวินนะครับดูดูไปดูดูมานะครับเกิด error ซะอย่างนั้นนะครับผมของ FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับผมสงสัยข้อมูลมันจะใหม่เกินไปนะทำให้เราแบบหลุดออกมานะครับผมเราก็ต้องมาดูในเว็บของ อี เอ ดอท คอม เลยนะฮะก็เป็นเว็บหลักอย่างเป็นทางการเลยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อันดับที่ เก้าสิบห้า นะครับผมโอ้โหนี่คุยมาตั้งนานนะครับผมยังถึงอันดับที่ เก้าสิบห้า เพียงเท่านั้นเองนะฮะ ก็เป็นเดียโก้โกดินนะครับผมโอ้โห stat ลงมาจาก FIFA ยี่สิบ เนี่ยสามเลยนะครับผมพอๆกับคริสเตียนอีริกเซนเลยนะฮะคนนี้นะแต่ว่ารูปเนี่ยรูป thumbnail เนี่ยยังเป็นชุดที่อยู่แอตมาดริดนะครับท่านผู้ชมโอ้โห อี เอ Sport นี่คือคุณจะไม่ลงทุนอะไรเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โหบ้าบอนะฮะยังคงใช้รูปที่เขาอยู่แอตมาดริดนะครับผมโอ้โหยอมใจ อี เอ จริงๆนะฮะไม่รู้จักจะปงจะเปลี่ยนนะครับคนนี้ก็เรามาดู stat กันดีกว่านะครับอย่าเพิ่งไปด่า อี เอ นะครับผมก็ความเร็วนะครับผมเดียโก้โกดินจากวิ่งหกสิบนี่กองหลังนะครับวิ่งหกสิบนี่ถือว่าช้าแล้วนะครับผมยิ่งลดไปอีกสามนะครับเหลือห้าสิบเจ็ดนะฮะจบสกอร์นี่เราไม่ต้องไปดูนะครับกองหลังสี่สิบแปดก็คงสี่สิบแปดเท่าเดิมนะครับการส่งบอลหกสิบสี่ก็ยังหกสิบสี่เท่าเดิมนะครับผมการเลี้ยงบอลลดลงมาหนึ่งนะฮะจากหกสิบสามเหลือหกสิบสองนะครับผมการป้องกันก็ลดลงมาสองนะครับผมนะจากแปดสิบเก้าเหลือแปดสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็ความแข็งแกร่งจากแปดสิบสามเหลือเจ็ดสิบเก้านะครับผมตัวนี้ก็ skill move สองดาว weak foot สองดาวนะครับไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะฮะต่อมานะครับผมก็เป็นอันดับที่เก้าสิบสี่นะครับนั่นก็เป็นโทบี้อันเดอร์เวเรลนะครับผมเซนเตอร์แบ็กของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมก็ stat ลดลงมาสองนะครับจากแปดสิบเจ็ดเหลือแปดสิบห้านะครับผมความเร็วจากหกสิบสี่เหลือหกสิบสามจบสกอร์ห้าสิบห้าเท่าเดิมนะครับผมการส่งก็เจ็ดสิบสองเท่าเดิมนะครับผมการเลี้ยงบอลจากหกสิบเจ็ดนะครับผมเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเป็นหกสิบแปดนะครับผมแล้วก็การป้องกันลดลงไปหนึ่งนะฮะจากแปดสิบแปดเหลือแปดสิบเจ็ดแล้วก็ physical นะครับหรือว่าความแข็งแกร่งนะฮะก็เท่าเดิมนะครับผมเจ็ดสิบเก้าเท่าเดิมนะครับ skill move กับ weak foot ก็ เท่าเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะคนนี้นะตัวต่อมานะครับผมซึ่งผมความคิดผมนะฮะผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวแบบ โอ พี นะฮะตัวนี้นะฮะก็เป็นกูลาซี่นะครับผม ผู้รักษาประตูของทางอาร์เบไลซิกนะฮะก็ stat แปดสิบห้า เท่าเดิมนะครับผมอ่าก็เริ่มจากอันแรกนะผม diving ก็น่าจะเป็นการเซฟนะครับผมก็ แปดสิบสี่ นะฮะ แปดสิบสี่ เท่าเดิมนะครับผมนะแล้วก็เป็น hand นะครับผมได้เป็นการรับการรับบอลนะครับผม แปดสิบหก เหลือ แปดสิบห้า นะครับผมต่อไปเป็น kick นะฮะเป็นการเตะลูกฟุตบอลนะครับผมจาก แปดสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นมาหนึ่งเป็น แปดสิบสอง นะครับผมแล้วก็ reflex นี่น่าจะเป็นปฏิกิริยานะครับผมจาก แปดสิบหก เนี่ยก็คง แปดสิบหก เท่าเดิมนะครับผมแล้วก็ speed นะฮะ สี่สิบสาม เท่าเดิมนะครับผมแล้วก็การยืนตำแหน่งนะฮะก็เป็น แปดสิบสี่ เท่าเดิมโดยรวมแล้วก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะครับผมสำหรับกูลาซี่ตัวนี้นะฮะต่อมานะครับผมก็เป็นกองกลางชาวสเปนของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างโรดรีนี่ครับผมก็ แปดสิบห้า เท่าเดิมนะครับผมสำหรับ overall stat นะครับผมก็การความความเร็วเนี่ยหรือว่าการวิ่งนะครับผมก็ลดลงไปสองนะครับจาก หกสิบเจ็ด เหลือ หกสิบห้า นะครับผมการจบสกอร์เนี่ยหกสิบแปด เท่าเดิมนะครับผมแล้วก็การส่ง เจ็ดสิบเจ็ด เท่าเดิมนะครับผมการเลี้ยงบอลเนี่ยจาก เจ็ดสิบแปด นะครับผมลดลงไปหนึ่งเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมการป้องกัน แปดสิบสอง เท่าเดิมนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งหรือว่ากายภาพเนี่ย แปดสิบ เท่าเดิมนะครับผมก็ skill move สาม ดาว weak foot สี่ ดาวนะครับผมเท่าเดิมนะฮะถือว่าเป็นกองกลางที่ skill move สูงนะฮะสามดาวนี่ถือว่าสูงนะครับผมสำหรับกลางรับนะฮะเออแล้วก็มี weak foot สี่ ดาวเนี่ยเคลียร์บอลได้ทั้งตีนซ้ายตีนขวาเลยนะครับตัวนี้นะถือว่าโอเคเลยนะครับตัวนี้นะแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมหรือว่าตัวที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับนั่นก็คือแฟรงกี้เดยองนะครับผมก็ stat overall โดยรวมเนี่ยแปดสิบห้า เท่าเดิมนะครับผมแต่ความเร็วนะครับผมเพิ่มจาก FIFA ยี่สิบ ขึ้นมาหนึ่งนะครับจาก เจ็ดสิบเก้า เพิ่มมาเป็น แปดสิบ นะครับผมการจบสกอร์ หกสิบสี่ เท่าเดิมนะครับผมแล้วก็การส่งบอล แปดสิบสี่ เท่าเดิมนะฮะการเลี้ยงบอลนะครับผมจาก แปดสิบแปด ลดลงเหลือ แปดสิบเจ็ด นะครับการป้องกัน เจ็ดสิบหก เท่าเดิมนะครับผมแล้วก็ความแข็งแกร่งนะฮะเพิ่มมาหนึ่งนะครับผมจาก เจ็ดสิบหก เพิ่มเป็น เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมนะโอ้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับอันดับที่ หนึ่งร้อย ถึงอันดับ เก้าสิบเอ็ด นะครับผมแล้วคลิปต่อไปเนี่ยจะมีตัวไหนกันบ้าง ก็อย่าลืมกดติดตาม channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ